ยูโร สองพันยี่สิบหก นะครับ โทษ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ โอ้ เริ่มเบลอแล้วนะครับ ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีนะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบแบ่งกลุ่มมีอยู่หกกลุ่ม A B C D E F นะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมามีการแข่งขัน นัดที่สอง ในกลุ่ม E กลุ่ม E และกลุ่ม D นะครับ <laughs> เริ่มเบลอแล้ว สามคู่นะครับ โอ้โหนะ เอาคู่เพิ่งจบลงไปกัน สดสดร้อนๆนะครับ ทีมชาติ ฝรั่งเศส ทีมเต็งอีกทีมหนึ่งนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้ คราวนี้แหละนะครับ พบกับทีมชาติฮอลแลนด์ ก็อดีตมหาอำนาจลูกหนังอีกประเทศหนึ่งนะครับ อัศวินสีส้ม นัดแรกทั้งคู่เก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ ก็หมายมั่นปั้นมือ ว่าจะเป็นทีมที่สามตามสเปนและเยอรมันผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้ในค่ำคืนนี้แหละนะครับ เกมก็เป็นไปด้วยความ โอ้นะ ใส่กันไฟแลบเลยนะครับ เสียดายที่ไม่มีประตูเกิดขึ้น ตลอดทั้งเกม แม้จะมีการเอาประตูไปซุกตาข่ายได้ จากฝากฝั่งของอัศวินสีส้ม แต่ก็ถูกริบนะครับ วี เอ อาร์ ริบประตูเนื่องจากเห็นว่าเป็นการล้ำหน้าก็เสมอกันไปแบบสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าเกมเป็นไปด้วยความสนุกสนานเร้าใจสมราคาทีมใหญ่นะครับ ก็แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งแต้มนะครับทำให้ขณะนี้ทั้งฮอลแลนด์และก็ฝรั่งเศสมีสี่คะแนนจากการลงเล่นสองนัด เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยนำเป็นผู้นำกลุ่มนะครับด้วยผลต่างประตูได้เสียเท่ากันนะครับ แต่ว่าประตูที่ยิงได้ฮอลแลนด์ทำได้มากกว่า ก็เป็นผู้นำกลุ่มนะครับ ตามมาด้วยฝรั่งเศส ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเดียวกันนี้นะครับ เตะก่อนห้าทุ่ม ทีมชาติ ออสเตรีย โน่ ดุดันจริงๆนะครับ <laughs> ออสเตรียนะ พลิก เอาชนะโปแลนด์ไป สามประตูต่อหนึ่ง อืมหืมนะ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ สุดยอดนะครับ เกมก็ เป็นเป็นคู่ที่มีความสนุกสนานอีกคู่หนึ่งเมื่อคืนนี้ยิงกันไปถึง สี่ ประตูนะครับ ออสเตรียชนะโปแลนด์ไป สาม ประตูต่อหนึ่งเก็บ สาม คะแนน ตามหลัง ฝรั่งเศสและ ฮอลแลนด์นะครับเป็นที่สามในกลุ่ม และก็ส่งโปแลนด์กลับบ้าน อย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะแต่ยังไม่ครบทุกนัดก็ เป็นทีมที่สามแล้วที่ต้องกลับบ้านอีกทีมหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้ก็ ก็เหลือนี่แหละนะครับ สามทีมนี่แหละ ที่จะต้องไปเล่น ยืนยันการันตีว่าใครจะเป็น จ่าฝูง ใครจะเป็นที่สอง และใครจะเป็นที่สาม โอกาสที่ ทั้ง ฮอลแลนด์และก็ฝรั่งเศสจะกอดคอกันเข้ารอบ ก็มี ความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ ออสเตรียนะครับเกิดทะลึ่งพลิกล็อก เอาชนะ อัศวินสีส้มในนัดสุดท้ายนัดสุดท้าย ก็ นะ <laughs> อันนี้แหละ ต้องดูเลยนะครับว่าฝรั่งเศสจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ และ อัศวินสีส้ม จะมีคะแนนเพียงพอที่จะเป็น ที่สาม ที่มีคะแนนที่ดีที่สุดสี่ทีมเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้หรือไม่อ้าวกลุ่มนี้ก็มีความสนุกสนานไปยันนัดสุดท้ายนะครับแม้ว่าโปแลนด์จะตกรอบไปแล้วก็ตามนะครับ ในขณะที่คู่หัวค่ำนะอือนี่ <laughs> สโลวาเกีย พบกับยูเครนนะ คู่คู่นี้ต้องบอกว่า เป็นผลการแข่งขันที่ เอาเฉพาะในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ พลิกความคาดหมาย พอสมควรนะครับ <laughs> เพราะนัดแรกนะครับยูเครน โอ้ แพ้โรมาเนีย ไปถึงสามประตูต่อศูนย์ไปศูนย์ประตูศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เขาคิดว่าอ่านะคงเป็นเพราะ สภาพ หัวจิตหัวใจ ของ นักเตะ ทีมงาน ที่ บ้านเมืองของตัวเองอยู่ใน สภาวะสงครามกับรัสเซีย คงจะ บอบช้ำแหละนะครับ มันนะเออกันนี้แล้วถ้าแพ้แพ้ตกรอบก็เข้าใจได้แต่ที่ไหนได้นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ยูเครนแสดงให้เห็นถึงความ มุ่งมั่นไม่ยอมตาย ถึงขนาดที่ว่าสโลวาเกียซึ่งนัดแรกนะครับท็อกช็อกโลก ล้มยากอย่างปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับช็อกกันไปแล้วเบลเยียม เป็นทีมใหญ่ที่แพ้พลิกล็อกในนัดแรกนะครับยูโรสองพันยี่สิบสี่คราวนี้ให้กับสโลวาเกียเนี่ย โอ้โหแล้ว เริ่มเกมไปก็ สโลวาเกียก็ยิงประตูนำยูเครนขึ้นไปก่อนด้วยนะครับเราก็ว่าเอ้ยจบแล้วอ่ะ <laughs> จบแล้วนะ มันจบแล้วนะ โอกาสที่สโลวาเกียจะเก็บชัยชนะ และเป็นทีมที่สาม ตาม เจ้าภาพเยอรมันและก็ สเปนเข้ารอบนี่นะ นั้น ทรงมาน่าจะมาอย่างนั้น <laughs> แต่นะครับตัดจบเลยดีกว่านะครับสุดท้ายยูเครนพลิกเอาชนะ สโลวาเกียไปสองประตูต่อหนึ่ง เห็น อารมณ์ความยินดี ของบรรดานักเตะ ยูเครน โหนะ นี่แหละฟุตบอลนะครับ ยูเครน ก็ยังอยู่ใน เส้นทาง ที่จะผ่านเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์ เพราะมีสามคะแนน เท่ากับสโลวาเกียนะครับและ head to head กับสโลวาเกียดีกว่าด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนนัดสุดท้ายไปบู๊กับ เบลเยียม เอาติดตามนะครับถือว่าเป็นค่ำคืนที่มี ความเร้าใจ <laughs> สีสันนะครับ ไม่ไม่แพ้วันก่อนๆนะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีเพียงแค่สองทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วอย่าง เจ้าภาพเยอรมันและก็สเปนส่วนทีมที่ตกรอบก็อย่างที่ทราบกันค่ำคืนนี้ มีเตะกัน อีกสามคู่เช่นเคยนะครับเป็นรอบ แบ่งกลุ่มนัดที่สอง วันสุดท้ายนะครับ คู่ที่น่าสนใจ ขออนุญาต ดูโพยกันสักนิดหนึ่ง <laughs> โอ้มันเยอะเราดูจำไม่หวาดไม่ไหวนะครับ สองทุ่มนะครับจอร์เจียพบกับเช็กโกสโลวาเกียอืมเช็ก สาธารณรัฐเช็ก หรือเช็กเกียเอา <laughs> ทุกวันนี้มัน จอร์เจียเช็กเกียนะครับอะไรเนียๆทั้งหลายนี่นะครับตุรเกียเนี่ยนะครับ ค่ำคืนนี้จอร์เจียพบกับเช็ก สองทุ่มนะครับ แล้วก็คู่ คู่ใหญ่นะครับห้าทุ่มคืนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงตุรเกียนะครับพบโปรตุเกสนะ ก็ต้อง อาจจะมีสักทีมแหละที่ นะ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ น็อกเอาท์ และคู่สุดท้ายใน รอบนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มคู่สุดท้ายคืนนี้ตีสองนะครับเบลเยียมซึ่งแพ้ ช็อก โลกให้กับสโลวาเกียมานัดแรกจะ พบกับโรมาเนียผีดิบโรมาเนียซึ่งโอ้โหเอาชนะ ยูเครนมา สามศูนย์ นะโอ้โหเบลเยียมนี่ หวาดเสียวเป็นอย่างยิ่งนะครับค่ำคืนนี้ถ้า ถ้านะครับ เสียท่าให้กับโรมาเนียอีก เก็บฉาก ปิดฉากยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทันทีก็ ติดตามชมและเชียร์ทีมรักทีมชอบ ไม่เป็นไรนะครับอัปเดตผลการแข่งขันให้ฟังกันทุกวันประชากรฟุตบอลอย่างพวกเราชั่วโมงนี้ก็ต้อง เอาละอดหลับอดนอนบ้างแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าโอ้โหเหลือเชื่อตอนนี้ในขณะที่เรากำลังโฟกัส ยูโร สองพันยี่สิบสี่ อยู่กันแบบนี้แหละนะครับแต่ดูกันวันละสามคู่นี่แหละนะ หกกลุ่มยี่สิบสี่ทีมหก สี่ ยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มเตะกันทุกวันวันละสามคู่นะครับ ฟากฝั่งทวีปอเมริกา โอ้โหต้องขอไป เขกหัวตัวเองจริงๆนะครับมัวแต่มาสนใจยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทวีปอเมริกาเขาก็มีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอเมริกานะครับโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน และเปิดสนามไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับ เมื่อวานนี้เองนัดเปิดสนามเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ปีนี้สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพ นะครับ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน สี่กลุ่มนะครับ ไม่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 ได้มากมายเหมือนทวีป ยุโรปนะ เขามีอยู่สี่กลุ่มนะครับ กลุ่มละสี่ทีมก็สิบหกทีมเท่านั้นเองนะครับ เอ บี ซี ดี นะครับเมื่อคืนนี้ กลุ่ม เอ เปิดสนามไปแล้วนะครับทีมชาติอาร์เจนตินา เอาชนะทีมชาติแคนาดาไปเบาๆสองประตูต่อศูนย์นะครับ อาร์เจนตินาซึ่งนำนำโดย เลโอเนลเมสซี่นะเมสซี่ไหม โอ้นะ มาเตะกันชั่วโมงแบบนี้นะมันเหลือเชื่อนะเราเราเราดู แอฟริกันเนชั่นคัพ ชนกับ เอ เอฟ ซี เอเชียน คัพไปแล้วนะครับเมื่อต้นปีนะครับเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ มากลางปีเอาอีกแล้วนะครับยูโรสองพันยี่สิบสี่ชนโคปาอเมริกาสองพันยี่สิบสี่นะครับ โอ้จะดูกันยังไงคันนี้แบ่งกันยังไงเนี่ยแบ่งแบ่งภาคกันยังไง ในขณะที่ กำลัง คุยกันอยู่เนี้นะครับ มีมีเตะกันอีกโคปาอเมริกากำลังเตะกันเลยนะครับเปรูกับชิลีนะครับผลการแข่งขันยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับเพิ่งเตะไปเมื่อประมาณเจ็ดโมงเช้านี่เองนะครับเมื่อประมาณผ่านไปสัก ห้าหก นาทีเนี่ยนะครับ ติดตามแหละโอ้ แต่มันมันมันคงไม่หวานไม่ไหวดูเวลาแล้วนี่ จริงๆเวลามัน คือพอเป็นอเมริกาเนี่ย เวลากับประเทศไทยเนี่ยมัน มันต้องเช้าเท่าเท่านั้นเลยนะครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับโอกาสที่ คือคือเตะในเวลาที่เราทำงานเอางี้ดีกว่านะ <laughs> ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็เตะกัน เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าวันนี้ก็เจ็ดโมงเช้าอีกแล้วนะครับช่วงนี้มีวันละคู่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เห็นว่ามีเตะคู่หนึ่งตีห้า เวลาเนื่องจากเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ย time zone ประเทศเขาใหญ่ไงเจ้าภาพไงแล้วก็โอ้โหดู ดูสนามแข่งขันแล้วนะครับโอ้ตั้งแต่นู่น ไมอามี่ฟลอริดายันนู่นเลยครับ แอล เอ แอตแลนตานู่นฟาก West Coast เลยนะครับ time zone ห่างกัน สามชั่วโมง กลมๆนะครับสามชั่วโมงกลมๆนะครับฝั่ง ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับแล้วก็แข่งกัน กระจัดกระจาย <laughs> เออก็จัดการการแข่งขันเอาละมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่งซึ่งมันมันมันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเจ้าภาพเขาก็อยากจะกระจัดกระจายกระจายความอ่าความ ให้มีบรรยากาศการแข่งร่วมให้ได้แต่ละเมืองได้มีโอกาสได้ร่วมจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็ เอาเป็นว่าแค่ติดตามผลการแข่งขันคู่ที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังบ้างตามบางโอกาสแล้วก็เอาไว้เข้ารอบลึกๆค่อยมาว่ากันเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ธรรมดาต้องบอกนะครับอุดมไปด้วยทีมมหาอำนาจลูกหนัง ระดับแชมป์โลก ทั้งสิ้นนะครับ <laughs> บราซิลอย่างนี้นะ อาร์เจนตินา อุรุกวัย เม็กซิโก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมีคู่ไหนผลการแข่งขันที่น่าสนใจ ก็มาติดตามกันเอาดูแลสุขภาพนะครับยังไง แต่ว่านะ เดือนหนึ่งเต็มๆแหละ ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์อ้อ โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีเนื่องจากจำนวนทีมมีแค่ สิบหก ทีมนะครับแข่งน้อยกว่า ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเริ่มช้ากว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์เพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้นะครับแล้ว วันจบนี่ไปตัดจบ พร้อมๆกันเลยนะครับ สิบสี่ มิถุนายนเอ้ยสิบสี่ กรกฎาคม นัดชิง ยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับ นัดชิงชนะเลิศ โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ วันเดียวกันโอ้ เตรียมฉีกปฏิทินรอไว้เลยนะครับสิบสี่ กรกฎาคม เอ้า ประมาณนี้แหละ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ใช่อย่าพึ่งถอดใจอย่าพึ่ง เป็นอะไรไปนะยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับดูฟุตบอลกันยาวๆ ก็ถือว่าเป็นความสุขในช่วงปิดเบรก ฟุตบอลลีก โอ้นี่ถือว่าเป็นปีที่ นะเหลือเชื่อนะครับเป็นช่วงพักเบรก ก่อนเปลี่ยนฤดูกาลเริ่มฤดูกาลใหม่ของฟุตบอลลีกแต่ละประเทศที่ น่าจดจำไปอีกปีหนึ่งนะครับสองพันยี่สิบสี่จำไว้นะครับ เป็นปีที่ฟุตบอลชิงแชมป์ แห่งทวีปนะครับ ทั้ง เอเชีย แอฟริกา ยุโรปและอเมริกาเตะพร้อมกัน ก็บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์มีสุขทุกคนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ และโคปาอเมริกา วันนี้ ยินดีที่ได้พบกันครับสวัสดีครับ <sighs>